สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูน้ำตกเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าฝายพญานาคนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างบ้านนาฝายกับบ้านหนองแสง บ้านนาฝายเป็นอำเภอบ้านฝางนะครับ บ้านหนองแสง จะเป็นอำเภอหนองเรือ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ ก็คือน้ำจะไหลมาจากคลองอยู่สองสาย ก็คือคลองโศกม่วงกับคลองพญานาคนะครับ ซึ่งมาบรรจบกันณจุดๆนี้นะครับ แล้วก็จะเกิดน้ำตกเล็กๆ ที่ไหลลอดสะพาน ซึ่งเชื่อกันว่าน้ำตกตรงเนี้ยมีพญานาค มีชาวบ้านเคยพบเห็นพญานาคนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าฝายพญานาค ลองทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ ลองแวะชมได้นะครับ ไม่ไกลจากถนนมะลิวัลย์นะครับ ประมาณ สาม กิโลนะครับ และห่างจากขอนแก่นประมาณ สามสิบ กิโล
Soon be there.